ถ้าคนที่ปวดหัวมากๆมันจะตึงรั้งไปหมดเลยนะครับหนังศีรษะนี่จะติดไปกับตัว ศีรษะเลยตัวกะโหลกเลยดังนั้นเราจะพยายามขยับแล้วเราออกแรงกดที่บริเวณหน้าผากเบาๆถ้ากดแบบนี้อาการปวดไปที่แขน เราจะสงสัยว่ามีปัญหาที่บริเวณในคนไข้ที่มีอาการปวดคอนะครับล้าวไปที่ขมับหรือว่าล้าวขึ้นศีรษะเนาะเราจะมีปัญหาว่า ปวดจากอะไรปวดจาก tension headache หรือปวดจากขมับเลยหรือว่าปวดจากไมเกรนหรือว่าอาจจะปวดมาจากที่มีปัญหาจากกระดูกต้นคอนะครับอย่างแรกที่ต้องบอกเลยว่า อาการปวดจากกระดูกต้นคอเนี่ยสามารถเช็คและตรวจได้จากท่าตรวจของเราเดี๋ยวเราจะสอนให้นะครับอีกอันนึงนี่คือปวดจาก tension กับไมเกรนเนี่ยจริงๆมันก็ค่อนข้างจะแยกยากต้องให้คุณหมอเป็นคนแยกนะครับแต่ลักษณะของไมเกรนเนี่ยมักจะปวดข้างใดข้างหนึ่งแล้วอาการปวดจะเป็นหลอดเลือดนะครับซึ่งอาการปวดพวกนี้มันจะอยู่ประมาณวัน2วันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าการประเมินคุณหมอบอกว่ามีอาการปวดจาก tension หรือมีอาการปวดจากไมเกรนพวกนี้ก็สามารถใช้ยาลดอาการปวดได้หรือพักผ่อนก็จะทำให้อาการปวดลดได้วันนี้เราจะมาสอนวิธีการแยกอาการปวดจากต้นคอกับ tension กับไมเกรนก่อนนะครับวิธีการนะครับก็คือให้คนไข้เนี่ยเงยคอ เอียงคอมาในลักษณะนี้แล้วเราออกแรงกดที่บริเวณหน้าผากเบาๆ ถ้ากดแบบนี้อาการปวดไปที่แขน เราจะสงสัยว่ามีปัญหาที่บริเวณกระดูกต้นคอนะครับถ้าใครที่ปวดข้างซ้ายนะถ้าใครปวดหัวข้างขวาให้เอียงคอเงยคอกดลงในลักษณะนี้ จะมีแป๊บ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 ลงมาล้าวลงแขนถ้าแบบนี้เราสงสัยว่าน่าจะมีปัญหาที่กระดูกต้นคอถ้ามีอาการนี้เรา confirm โดยการจับที่คางนะครับแล้วก็ดึงขึ้นตรงๆในลักษณะนี้นะครับดึงขึ้นตรงๆปุ๊บ อาการปวดที่มันแป๊บลงไปมันจะเบาและหายไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ทำท่าพวกนี้แล้วเงยคอไม่ต้องกดอะไรแล้วไม่มีอาการอะไรเลยมันก็ยังปวดหัวเหมือนเดิมนะครับเราจะมาสอนวิธีการนวดผ่อนคลายเพื่อลดอาการปวดบริเวณศีรษะกับขมับกันนะครับแล้วให้คนไข้ผ่อนคลายมากที่สุดนะครับเท่าที่คนไข้ทำได้นะครับคนไข้อาจจะหน้านิ่วคิ้วขมวดพวกนี้เราก็พยายามให้เขาผ่อนคลายให้หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆเปิดเพลงเบาๆหรือว่าให้มันมีกลิ่นของน้ำหอมเข้ามาแล้วปิดแสงไฟที่มันแสงส่องเข้ามาที่ดวงตาของเขานะครับให้เขาพักมากที่สุดเราเรียกเทคนิคนี้ว่าเทคนิค relaxation technique นะครับจะลดอาการตึงเครียดลดความตึงเครียดลดอาการปวดของคอบ่าไหล่ของเขาแล้วก็ลดอาการปวดที่บริเวณหนังศีรษะของเขาได้นะครับท่าแรกนะครับให้ดึงคอขึ้นมาในลักษณะนี้ครับ นะครับ ประมาณ10 สโตรกนะครับถ้าใครที่ เวลาคลำไปรู้สึกว่ามันตึงมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งรู้สึกมันมีก้อนอะไรเงี้ยแล้วก็ ทำนานขึ้นเพื่อให้ ตัวแฟเชียหรือตัวเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อเนี่ยมันคลายมากที่สุดนะครับ ดึงขึ้นมานะครับเสร็จแล้ว2นะครับเราใช้บริเวณมือนิ้วมือนะครับกดเข้าไปที่ฐานกะโหลกข้างล่างนะครับเบาๆคลึงเบาๆนะครับ กดเข้าที่ฐานกะโหลกในท่านอน ระหว่างนี้ให้คนไข้หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบไปเรื่อยๆแล้วก็เปิดเพลงไปด้วยก็จะดีมากนะครับเป็นการลดอาการตึงของกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่แล้วก็บริเวณหนังศีรษะที่ทำให้คนไข้ปวดหัวได้นะครับถ้าเรานวดไปนี่คนไข้หลับเลย ก็ได้นะครับเพราะว่าก็จะเป็นการทำให้คนไข้เนี่ย ผ่อนคลายมากนะครับ นอกเหนือจากการทานยานะครับนอกเหนือจากนี้เราต้องให้คนไข้ดื่มน้ำแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอาการปวดหัวพวกนี้ก็จะดีขึ้นด้วยได้ นะครับเราขยับไปรอบๆในลักษณะนี้นะครับแต่ผมขออนุญาตเอียงให้ดูนะผมจะขยับ ไปรอบๆแบบนี้นะครับ ไปรอบๆแบบนี้ นะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาขยับที่บริเวณ หูเนาะหูคนไข้นี้ถ้าเป็นผู้หญิงที่ทำศัลยกรรมหรือว่าผ่าตัดพวกนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเราจะไปยุ่งกับหูเขาเนาะถ้าเผื่อเขาไม่ได้ทำอะไรเราก็สามารถขยับได้นะครับ ดึงออกก่อนนะครับดึงออกประมาณสัก10ครั้งนะครับดึงออกตรงๆ นะฮะลูบดึงเสร็จแล้วเราขยับหมุนเป็นวงกลมวงกลมแบบนี้นะครับสลับกัน ให้มันมี movement ของ ตัวหูแล้วก็ขยับผิวหนังที่บริเวณหนังศีรษะรอบๆนะครับ โอเค นะครับประมาณ2 ถึง 3 เซตเนาะ2 ถึง 3 เซตนะครับเสร็จแล้วเราขยับที่บริเวณหนังศีรษะโดยใช้มือนะครับจับไปที่บริเวณหนังศีรษะแล้วขยับเบาๆ ในลักษณะนี้นะครับ ขยับเบาๆแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ถ้าคนที่ปวดหัวมากๆมันจะตึงรั้งไปหมดเลยนะครับหนังศีรษะนี่จะติดไปกับตัว ศีรษะเลยตัวกะโหลกเลยดังนั้นเราจะพยายามขยับ ให้ตัวหนังศีรษะนี่หลุดออกทำเบาๆนะครับไม่ทำแรงเราค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆขยับไปเรื่อยๆรอบๆนะครับรอบๆ ถ้าทางด้านหลังเราก็จะขยับ แบบนี้เหมือนกันนะครับให้ทั่วๆศีรษะเลยนะฮะ ทั่วๆศีรษะ นะฮะให้มันมีการขยับของแฟเชียหรือว่า เนื้อเยื่อหุ้มกะโหลกหรือว่ากล้ามเนื้อที่อยู่ บนศีรษะด้วยใต้ต่อผิวหนังด้วยพวกนี้นะครับ ขยับได้กล้ามเนื้อก็มีนะครับแถวนี้จะมีกล้ามเนื้ออยู่เหมือนกันเอาไว้ยักหน้าผากใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการกดไปที่บริเวณหว่างคิ้วนะครับกดที่บริเวณหว่างคิ้วในลักษณะนี้นะครับกดไป เข้าออกประมาณ3รอบนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพอกดครบนะฮะก็มากดตรงกลาง แล้วก็เลื่อนขึ้น เป็นเหมือนรูปกากบาทนะครับ กดเลื่อนขึ้นไปเหมือนรูปกากบาทตรงกลางศีรษะแล้วก็ออกทางด้านข้างในลักษณะนี้ นะครับ โอเค ใครที่มีปัญหาแบบนี้ลองแชร์ดูนะฮะว่า มัน ลองทำแบบนี้แล้วมีปัญหาไหมแต่ถ้าใครที่ เซนส์เร็วแบบว่าไปกดไปจับเนี่ยรู้สึกปวดเวียนหัวเนี่ยต้องพักเนาะคนที่เวียนหัวมากๆเนี่ยก็อันตรายนะครับดังนั้นต้องระวังนิดหนึ่งต้องประเมินด้วยถ้าคนไข้มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนพวกนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขามากเราอาจจะทำได้แค่ที่บริเวณต้นคอเบาๆให้เขาอยู่ในท่าเดิมเดี๋ยวไว้ผมมีโอกาสผมจะมาสอนท่าออกกำลังกายสำหรับบ้านหมุนให้นะ บ้านหมุนเวียนหัวพวกนี้ก็เป็นผลที่ทำให้มีอาการปวดหัวได้อะ เวลาเรากดเป็นกากบาทนะครับกลางศีรษะในลักษณะนี้นะครับไปกดดูเนาะไปไล่กด 2-3 รอบนะครับ 2-3 รอบเสร็จแล้ว เราทำการขยับที่บริเวณขมับเบาๆแบบนี้ ขยับเบาๆนะครับ ขยับเบาๆรอบๆทั่วๆนะฮะขมับ ไม่ต้องกดเข้าไปแบบปลายนิ้วกดขนาดนั้นนะครับแค่ขยับ เบาๆนะครับขยับเบาๆ ประมาณนี้ครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับให้ใช้มือนะครับวาง ถ้าครบแล้วนะฮะให้ใช้มือวางให้คนไข้หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวไปเรื่อยๆนะครับมือวางที่หน้าผากและใต้คอ นะครับ ในท่าแรก นะครับท่าที่2ให้เอามือช้อนใต้ฐานกะโหลกและจับที่กะโหลกให้หมดนะครับ แบบนี้หายใจเข้าลึกหายใจออกประมาณสัก1นาทีถึง2นาทีนะครับในการวางมือแต่ละท่า นะครับ ครับเสร็จแล้วก็ วางในลักษณะนี้ครับ ระหว่างนี้คือให้คนไข้หายใจเข้าออกไปด้วยนะครับ ถ้ามีพวก แสงแรงๆต้องปิดให้ได้นะให้แสงมันน้อยที่สุดแล้วก็เสียงต้องเบานิ่มนะครับให้เหมาะกับคนไข้แล้วก็ อีกอันนึงคือกลิ่นนะจะช่วยทำให้อาการปวดหัวของคนไข้เนี่ยดีขึ้นได้ อีกอันนึงก็ดึงกระตุ้นรากผมให้เขานิดหน่อยโอเค
ตอนนี้กำลังสอนเรื่องอาการ
สอนเรื่องลดอาการปวดในคนไข้ tension headache หรือว่าอาการปวดขมับปวดหัวที่หน้าผากร้าวจากฐานกะโหลกขึ้นมาตรงนี้ครับ
ค่ะพอดีคุณปองเพิ่งเข้ามาดูเลยถามว่าสอนอะไรเอ่ย
ครับ กำลังสอนนวดหัวเพื่อลดอาการปวดครับโอเค ประมาณนี้เนาะ
มีทุกคนอิจฉาพี่อุ้มนะคะ
สบายมากเลยผมก็ยังอิจฉาเลยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ทำนะ
อืม
<laughs> โอเคครับก็ฝากไว้ครับสำหรับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตนะครับมีคำถามมีข้อสงสัยเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปสอนให้ใครที่
ค่ะ
มีอาการยังไงเดี๋ยวจะมาทำคลิปวิธีการรักษาแล้วลองเอาไปแชร์ไปใช้ดูนะครับแต่ว่าเวลาทำเนี่ยถ้าไม่มั่นใจไม่มีประสบการณ์ก็อย่าไปทำเองแล้วไปพบนักกายภาพบำบัดก็ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับแล้วก็ YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ
ค่ะ
See first สิมันไม่ใช่กระดิ่งอ๋อมันกระดิ่งเนาะ
อ่า
นั่นเป็นกระดิ่งแล้วก็ Line แอดของเรานะครับ @banditclinic @bunditclinic ครับสามารถทักเข้ามาแล้วมาคุยกันได้เลยนะครับ
ค่ะก็คือถ้าใครมีคำถามอยากถามส่วนตัวก็เป็นทาง
มีคำถาม
LINE แอดนะคะแอด LINE แอดตามที่บอกไปตะกี้แล้วก็ตะกี้มีคนถามมาว่า อาจารย์มีคลินิกไหมคะ
มีอยู่ที่อุบลครับอยู่จังหวัดอุบลเบอร์โทร 0853699977 ครับ 0853699977 จองคิวกันนะครับเพราะว่ารักษากายภาพใช้เวลานานเดี๋ยวมันจะต้องมารอนานนะครับ
ค่ะ
ก็มีหลายท่านถามมาว่าตกลงรักษาออนไลน์ไม่ได้รักษาออนไลน์ครับมีคลินิกนะครับก็ไว้เดี๋ยว ถามเข้ามาได้สอนได้ด้วยแล้วก็รักษาเป็นได้ด้วยในเคสแต่ว่าถ้าใครอยู่ไกลก็รักษาใกล้บ้านได้ครับกับนักกายภาพบำบัดเทคนิคคล้ายๆกัน
อืม ค่ะและสำหรับใครที่อยากเรียนตอนนี้ก็มีคอร์ส
คอร์สออนไลน์นะครับคอร์สหมอนรองกระดูกทับเส้นตอนแรกบอกสอนนวดหมอนรองกระดูกนะตอนนี้ไม่ใช่สอนนวดแล้วสอนทั้งรักษาตั้งแต่ prevalence ของโรคตั้งแต่ วิธีการรักษาที่ควรจะเป็นนะครับโรคเกิดได้ยังไงเกิดแบบไหนเกิดแล้วมันจะมีผลข้างเคียงยังไงเราสอนหมดเลยนะจนไปถึงวิ anatomy นะ biomechanics ด้วยนะการเคลื่อนไหวของหมอนรองกระดูกของกระดูกสันหลังแล้วก็ การนวดการจัดกระดูกกล้ามเนื้อต่างๆโครงสร้างต่างๆที่มันมีปัญหามันอยู่ที่ไหนพวกนี้นะครับแล้วไปออกกำลังกายทำยังไงให้มันหายขาดออกจากยืดเหยียดให้ดัดดึงพวกนี้แล้วจัดกระดูกพวกนี้ก็จะสอนให้นะครับในการจัดกระดูกแบบ safe นะครับแบบไม่ใช่แบบรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะเป็นการจัดกระดูกแบบ safe จัดกระดูกด้วยตัวเองจัดกระดูกด้วยให้คนไข้ด้วยนะครับแล้วก็มีแถมเรื่องของการใช้ยาในการรักษาเราควรจะต้องรู้พวกนี้ไว้หมดนะฮะเวลาเราไปสอนคนไข้หรือว่า ไปแนะนำคนไข้จะได้
ค่ะมีคำถามเข้ามาอาจารย์ตอบเลยไหมคะ คุณแอปเปิลถ้าปวดไปที่ขากรรไกรทำยังไงคะ
ปวดขากรรไกรดีเลยมาพอดีแล้วอ่ะขากรรไกรอย่างนี้ครับอ่ะคนไข้อ้าปากอ้าปากนี่เห็นไหมฮะลองขยับเข้ามาใกล้ๆอ่ะหุบปากเขาเรียกอะไรปิดปาก <laughs> อ้าปากหุบปากหุบปากรุนแรง จะเห็น movement ของขากรรไกรอะครับขากรรไกรจะขึ้นขึ้นลงลงส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อที่คอยดึงให้ขากรรไกรมันกดเข้ามาอ่ะขากรรไกรกัดกันกัดกรามกัดกรามกัดกรามกัดเลย เนี่ยกล้ามเนื้อมัดเนี่ยมันจะทำงานหนักอ่ะทีนี้อ้าปากอ้าปากแล้วยื่นขาไปข้างหน้ายื่นขาไปข้างหน้ายื่นขากรรไกรไปข้างหน้ามันก็จะมีกล้ามเนื้ออีกตัวที่ ยื่นขากรรไกรไปข้างหน้าบิดกล้ามเนื้อบิดเอียงคางไปด้านนู้นเอียงไปด้านนู้นปุ๊บก็จะมีกล้ามเนื้อที่บิดให้คางไปด้านนู้นจะทำงานคู่กันสองข้างดังนั้นอย่างแรกที่เราจะไปจัดการได้คือกล้ามเนื้อครับกล้ามเนื้อเราจะ release กล้ามเนื้อที่บริเวณขากรรไกร เนาะจัดการกล้ามเนื้อเสร็จเราก็จะไปจัดการที่บริเวณข้อต่อขากรรไกรอีกทีหนึ่งนะฮะ TMJ joint วิธีการจัดการขากรรไกรแบบ safe แบบว่าไม่รุนแรงเกินไปคือทำไประหว่างที่คนไข้อ้าปากอ้าปากครับ แล้วก็ปิดปากครับ ช้าๆ10 ครั้งเป็น1เซตผมจะออกแรงกดเข้าไปตรงๆแบบนี้คนไข้อ้าแล้วปิดอ้าให้เยอะๆ ปิด สำหรับคนที่ไม่ปวดอย่าไปกดแรงนะถ้าไม่ปวดนะไม่กดแรงถ้าใครปวดกดแรงได้ระดับหนึ่งอย่าไปกดแรงมากมันเจ็บนะครับแล้วก็ระบมได้นะครับมันจะไปเคี้ยวข้าวลำบากเลยนะ พวกนี้นะครับก็จะกดคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณนี้แหละที่บริเวณ กล้ามเนื้อใกล้ๆขากรรไกรจะอยู่ที่บริเวณผมไม่เอาปากกาขีดแถวนี้นะแถวนี้แถวนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาที่โอเคไหม สำหรับขากรรไกรเดี๋ยวไว้ทำคลิปให้ดีกว่าแต่คนถามเยอะเหมือนกันนะขากรรไกร โอเค
ค่ะส่วนเรื่องอาการเอ็นหัวไหล่มันเจ็บเวลายกแขน
เอ็นไหล่เจ็บเอ็นไหล่ฉีกใช่ไหมครับเอ็นไหล่ฉีกก็ต้องไปดูโครงสร้างที่มันเป็นนะว่ามันเป็นโครงสร้างไหนกล้ามเนื้อมันกล้ามเนื้อไหล่มีเยอะมากเลยนะไม่ได้เป็นแค่มัดเดียวบางคนเป็นหลายมัดบางคนเป็นแค่มัดเดียวแล้วแต่นะครับอยู่ที่ว่าเราต้องตรวจประเมินก่อนว่ามันเป็น
ใช่ค่ะ
biceps เป็น supraspinatus เป็น rotator cuff มัดไหนพอมันมีปัญหามัน imbalance กล้ามเนื้อตัวหนึ่งทำงานหนักเกินไปกล้ามเนื้อตัวหนึ่งไม่ทำงานมันก็จะทำให้ไหล่มันสบเข้ามาแล้วไปกดอัดที่บริเวณ acromion process ว่าหลังคามันนะมันก็ทำให้เวลาเรายกแขนเราเจ็บตลอดเวลานะครับก็จะเป็นโรคไหล่ติดตามมา
ค่ะเขาขอคลิปเดี๋ยวส่งคลิปให้นะคะคุณหนุ่ยนะคะ
เดี๋ยวส่งคลิปให้ครับ โอเคเนาะประมาณนี้สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับลองเอาไปใช้ดูคนที่ปวดคอ
โอเค
ล้าวขึ้นมาที่ขมับปวดเข้ามาที่ขมับหรือคนที่ปวดขมับอย่างเดียวหรือปวดที่บริเวณกรามพวกนี้ก็สามารถจะเป็นนวดคลายกล้ามเนื้ออย่าลืมนะครับให้คนไข้พักให้คนไข้ไม่สเตรสนะก็คือปิดเสียงปิดแสง มีกลิ่นที่ดีมีอุณหภูมิห้องที่เหมาะสมนะอุณหภูมิเราก็ไม่ชอบร้อนๆเราชอบเย็นๆใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับให้เขารู้สึกผ่อนคลายมากที่สุดถ้าไม่ไหวจริงๆก็ทานยาร่วมด้วยก็ได้แล้วพบกันไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับการนวดเพื่อการรักษาในคนไข้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่าปวดสะโพกร้าวลงขาเราจะมีคอร์สการรักษาแบบลงลึกเกี่ยวกับการรักษาคนไข้เพื่อเอาไปใช้ในการรักษาคนไข้แต่ละเคสสำหรับผู้ที่สนใจหรือว่าผู้ที่ได้มีการรักษาหรือให้หัตถบำบัดในคนไข้อยู่แล้วนะครับโดยรายละเอียดการเรียนเรามีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ครับเนี่ยมีเทคนิคในการรักษาคนไข้แต่ละโรคแต่ละการจัดกระดูกสันหลังแบบมีเสียง หรือว่าเปิดข้อต่อสันหลังซึ่งอาจจะไม่มีเสียงก็ได้รอบที่3นะครับ ครับต่อไปเราจะมาหาจุดกดที่บริเวณกล้ามเนื้อ หากท่านใดสนใจและอยากลงเรียนกับเพจของเรานะครับสามารถ inbox เข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ของเราหรือว่า LINE ของเราก็ได้นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้แล้วพบกันนะครับท่านใดที่มีคำถามมีปัญหาอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ add ไลน์มาได้ที่ LINE แอดของเรานะครับ @บัณฑิตคลินิก @bunditclinic @bunditclinic หรือสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0853699977 นะครับ 0853699977 และคลิปของเรานะครับจะนำไปอัพในช่อง YouTube Channel นะครับบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกสามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราที่จะออกทุกสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ